สวัสดีครับ วันนี้พามาดูรีวิวทุเรียนจากอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ครับ จังหวัดสุรินทร์เราก็ปลูกทุเรียนได้ในหลายอำเภอโดยเฉพาะในเขตนะครับแนวเทือกเขาพนมดงรักนี่วันนี้ได้มาหนึ่งลูกครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูว่าจะเป็นรสชาติยังไง แล้วก็สีสันของเนื้อทุเรียนครับ เลือกเป็นลูกที่กำลังสุกพอดีครับ กลางๆ ชอบทานเป็นกลางๆครับ กรอบนอกนุ่มในเนื้อฉ่ำๆเลยนี่ภูที่หนึ่งจัดไปครับ ในส่วนของกลิ่นทุเรียนของอีสานเราไม่ว่าจะเป็นทุเรียนศรีสะเกษก็ดีทุเรียนสุรินทร์ก็จะกลิ่นไม่เยอะครับหลายท่านถ้าเคยได้ซื้อติดรถมาก็จะรู้เลยว่าไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่ครับ แต่รสชาตินี่ผมว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับของอีสาน โดยเฉพาะความมันแล้วก็เนื้อ ซึ่งเป็นในลักษณะของเนื้อไก่ฉีกมาเป็นเส้นๆหนูแต่กินเยอะก็ไม่ดีนะครับ <laughs> นี่ครับจัดไปวันนี้ได้ 5 ภูรสชาติกำลังได้ที่เลยเหลืองๆครับนี่ทุเรียนอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ครับ ว้าวสุดยอดเลย ทานไปก็อิ่มอร่อยไปด้วยผลไม้ไทยครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วย สวัสดีทุกคนครับ บ๊ายบาย